ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Undecember เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะพามาลงการ์ดบอสนะครับ ซึ่งผมก็เก็บได้ประมาณนี้ครับ มีการ์ดไอ tier 12ครับ การ์ดเทเนโอ ซึ่ง drop ศักดิ์สิทธิ์ การ์ดสเปน แล้วก็ การ์ดบอสเหมืองครับ ซึ่ง drop ไอหินอัญมณีต่างๆครับ รับชมกันได้เลยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นใบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เราจะได้สรุปกันนะครับว่าที่ว่าลงมาทั้งหมด เราจะได้อะไรบ้างครับ ของที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ มี อันนี้มีสีดำสีรุ้งครับส่วนมากนะครับ น่าจะประมาณ8เม็ดได้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ